สวัสดีครับ สุริยะใส Channel วันนี้ยังต้องตามติดวอลเลย์บอล เนชั่นลีกสนามสาม แมตช์สองเย็นเนี้ยนะครับที่เราจะพบกับโดมินิกันเพื่อกลุยทางสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ยังไงก็ตามก่อนจะไปวิเคราะห์เกม ที่เราจะเจอโดมินิกันเย็นนี้เนี่ย ไปดูจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสความได้เปรียบนะครับและก็คู่แข่งที่เราต้องระวังมีอะไรบ้างเนี่ย ย้อนมาดู แมตช์เมื่อคืนนี้ก่อนนะครับที่เราชนะเกาหลีใต้ไปเนี่ย ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายหมายความว่าโอกาสชนะเราเนี่ยไม่เหนือความคาดหมายหรอกเพราะเกมของเราเราเรามีโอกาสชนะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเมื่อคืนนี้ชนะขาด นะครับชนะขาดซึ่งอันนี้ต้อง ยินดีกับ นักกีฬาทีมสาวไทยด้วยนะครับเพราะว่า ชนะสามเซตรวดสามศูนย์สามซึ่งมีไม่เห็นให้บ่อยนักนะครับที่เราชนะเกาหลีใต้ได้ ได้สามศูนย์เซตนะครับและก็คะแนนแต่ละเซตค่อนข้างขาดทีเดียวนะครับและที่สำคัญเนี่ย นักกีฬาของเรานี่สามารถบล็อกทำคะแนนได้เนี่ยสูงมากนะครับสิบเจ็ดคะแนนทั้งสามเซตเนี่ยสิบเจ็ดคะแนนถือว่าถือว่า เป็นคะแนนที่ได้จากคะแนนบล็อกอย่างเดียวถือว่าสูงมากสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลนะครับแล้วก็เฉพาะชัชชุออนโมกศรีเนี่ยทำคะแนนสูงสุดนะครับได้สิบสี่คะแนนนะครับแล้วก็รวมสถิติของ best setter ซึ่งยังเป็น อของพรพันธ์เกิดปราดนะครับน้องชมพู่กัปตันทีมของเราเนี่ยนะครับก็ยังทำอันดับหนึ่งของทัวร์นาเมนต์ทั้งหมดนะครับเมื่อเทียบกับ อันดับสองนี่ห่างกันมากนะครับพรพันธ์นี้ได้สามร้อยห้าสิบหกคะแนน นะครับเป็นคะแนนที่ได้จากการเซตนะครับแล้วก็อันดับสองนี่เป็นของซิลวา คาเนโรสองร้อยหกสิบคะแนนนะครับซึ่งซึ่งคะแนนต่างกันมากนะครับต่างกันมากกับอันดับหนึ่งของพรพันธ์นะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยพรพันธ์ก็ยังได้ได้ได้เป็นนักกีฬายอดเยี่ยมประจำแมตช์ด้วยหรือ เอ็ม วี พี นะครับซึ่งซึ่งก็ หลังจากนั้นดูเหมือนมีกระแส ชื่นชมพรพันธ์มากทีเดียวนะเอาไปโยงกับ นุสลานะครับต้อมคำนะครับซึ่งเป็นผู้เล่นที่ เคยเป็นเซตมือหนึ่งของโลกเนี่ยนะครับว่าพรพันธ์กำลังเดินสู่เส้นทางมือหนึ่งของโลกแล้วก็แน่นอนว่าสโมสรต่างประเทศหลายประเทศคงสนใจแน่นอนมีโอกาสที่จะไปเล่น ในยุโรปหรืออเมริกานะครับสำหรับลีกวอลเลย์บอลระดับโลกนะครับซึ่งอันนี้เป็นเก็บตกนะครับ สำหรับการเจอเกาหลีใต้เมื่อวานเนี่ย หลายคนบอกว่า ทีมเราอาจจะดูล้าๆหน่อย นะครับเหมือนไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรนะครับดูอืดๆผมก็ดูรู้สึกอย่างนั้นนะแต่ว่า มาเหมือนกับมีการ แซวกันภายหลังจริงเท็จหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาก็บอกว่านี่เป็นแผนที่โค้ชด่วนเนี่ยแกออกแบบไว้แบบนี้นะครับไม่อยากให้เรา ใช้งานใช้แรงหนักมากเกินไปเพราะต้องเก็บแรงไว้ ตบกับโดมินิกันเย็นนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นแมตช์สำคัญอีกนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า คะแนนที่ได้ส่วนใหญ่เป็นคะแนนบล็อกซึ่งซึ่งมีการ แชร์ในโซเชียลบอกว่าที่นักกีฬาพยายามจะเอาคะแนนจากบล็อกมากกว่าคะแนนตบเนี่ยเพราะว่า โค้ชไปรับปากว่าจะให้ลูกละห้าร้อยนะครับก็เลยแย่งกันทำ แต้มจากการบล็อกนะครับได้มาสิบเจ็ดแต้มก็ห้าร้อยคูณเข้าไปไม่รู้เหรียญบาทไทยหรือเหรียญดอลลาร์นะครับถ้าดอลลาร์ก็คงเยอะ ก็ก็นั่นเป็นสีสันนะครับของเกมเมื่อวานแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องบอกว่า ดูฟอร์มเกาหลีเมื่อวานเนี่ยบางคนบอกว่าเป็นเกาหลีชุดเด็กชุดใหม่ไม่จริงนะครับผู้เล่น สองสาม คนเนี่ย เคยเล่นร่วมกับกัปตันคิม นะครับซึ่งกัปตันคิมเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยนะครับหลายคนเคยเล่นร่วมอยู่ในทีมเดียวกันก็เป็นทีมชุดใหญ่เขานั่นแหละ นะครับแต่ฟอร์มเมื่อวานนี่ทำให้เรา จากนี้ไปเส้นทางวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเนี่ย นะครับคู่แข่งจะกลายเป็นไม่ญี่ปุ่นก็จีน นะครับเราอยู่แถวหน้าเอเชียเราอาจจะไม่ใช่อันดับสามอันดับสี่เราอาจจะเบียดอันดับหนึ่งอันดับสองได้เพราะเกาหลีใต้วันนี้ต้องบอกว่า ห่างชั้นกับทีมไทยมากแต่ก็ไม่ต้องประมาทนะครับเพราะเกาหลีก็จะมีวิธีสร้างรุ่นต่อรุ่นนะครับของเราก็ต้องคิดต่อเรื่องนั้นเหมือนกันว่าจะมาแทนชุดนี้ในอนาคตเนี่ย สร้างกันไว้หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องดูนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ฟอร์มเมื่อคืนเนี่ยคะแนนที่ได้เนี่ยนะครับทำให้ ความมั่นใจที่เราจะตบกับโดมินิกันคืนนี้เนี่ยมีโอกาสชนะได้มากขึ้นเช่นกันนะครับ สำหรับคืนนี้ที่จะเจอกับโดมินิกันเนี่ยนะครับทีนี้มาตามดูแมตช์คืนนี้กันนะครับซึ่งจะเป็นอีกแมตช์ที่จะชี้ชะตาทีมไทยเหมือนกันนะครับว่าสาวไทยจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้ไหมเนี่ย นะครับยังต้องลุ้นอีกสอง step อย่างน้อย แต่ step หนึ่งเริ่มนับจากคืนนี้แหละ นะครับต้องชนะโดมินิกัน สามศูนย์ ให้ได้ นะครับคะแนนเราถ้าเราชนะโดมินิกันเนี่ยแต่เมื่อวานเนี่ยก็มี point หนึ่งที่ผมคิดว่าโดดเด่นมากทีเดียวสำหรับการกลับมาของหัตถยาบำรุงสุขนะครับมือบล็อกนะครับแล้วก็จรัสพรนะครับบรรดาศักดิ์ ช่วงสนามสองที่ฟิลิปปินส์เนี่ยหัตถยาก็ก็ อยู่ในรายชื่อที่ติดโควิดด้วยนะครับไม่ได้ลง เต็มแมตช์นะครับส่วนจรัสพรก็ได้เล่นมากขึ้นแต่สองคนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเวลาขึ้นบล็อกเนี่ย ทำแต้มได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้เกมบล็อกหน้าเน็ตของเราเนี่ยนะครับกลับมามีโอกาส นะครับจนสามารถทำคะแนนได้มากทีเดียว สิบเจ็ด แต้มสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับแล้วก็หวังหวังว่าสองคนเนี่ยทั้งหัตถยาและจรัสพรเนี่ย จะเป็นมือบล็อกที่ช่วยกันทำแต้มในแมตช์ต่อไปนะครับสำหรับ คืนนี้เย็นนี้ดีกว่านะครับเพราะประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกา สามสิบนาทีโดยประมาณนะครับเราจะพบกับโดมินิกันนะครับซึ่ง เป็นแมตช์ชี้ชะตาอีกแมตช์หนึ่งของทีมสาวไทยนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่าโดมินิกันเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับชื่อจริงๆคือสาธารณรัฐ โดมินิกันนะครับเป็นประเทศที่อยู่แถบ มหาสมุทรแคริบเบียนนะครับตรง เรานึกถึงเม็กซิโกกับคิวบาหลายท่านจะรู้จักเม็กซิโกมากกว่าอยู่ตอนใต้ของเม็กซิโกนะครับแล้วก็อยู่ติดกับคิวบาฝั่งตะวันออกของคิวบาตรงนั้นแหละ search Google ก็จะเห็นภาพชัดนะครับมีประชากรแค่สิบล้านคนโดยประมาณนะครับแล้วก็ จุดได้แข็งจุดจุดแข็งจุดได้เปรียบของโดมินิกันก็คือเขาเขาตัวสูงนะ ตัวสูงผมไปดูสถิติย้อนหลังเนี่ยนะครับต้องบอกว่า โดมินิกันเนี่ยห้านัดย้อนหลังเนี่ยนะครับไม่ ไม่เคยแพ้ไทย นะครับและเฉพาะเนชั่นลีกเนี่ยรายการเนี้ยทัวร์นาเมนต์เนี้ยนะครับ สามปีย้อนหลังเนี่ยเราเจอโดมินิกันนะครับหนึ่งแปด นะครับสองศูนย์หนึ่งแปดเราก็แพ้ ศูนย์สาม เซตนะครับ ปีสองศูนย์หนึ่งเก้าเราแพ้สองต่อสามเซตนะครับแล้วก็ปีล่าสุดปีที่แล้วเนี่ยเราแพ้ศูนย์ต่อสามเซต นะครับแต่ห้าแมตช์หลังเนี่ยต้องบอกว่าเราแพ้โดมินิกันทั้งห้าแมตช์เลย ฉะนั้นก็ไม่ธรรมดานะนะครับสถิติก็มีไว้ข่มกันแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าเอาสถิติล่าสุดเนี่ยในทัวร์นาเมนต์เนี้ยนะครับโดมินิกันเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเอ็ด ในขณะที่ไทยเราอยู่อันดับแปดนะครับแล้วก็โดมินิกันในแข่งเก้าแมตช์นะครับแพ้สามเอ้ยชนะสามแพ้หกในขณะที่ไทยเราเนี่ยชนะห้าแพ้สี่เรามีสิบห้าคะแนน แต่โดมินิกันมีเพียงเก้าคะแนนฉะนั้นวันนี้เขาก็ต้องใส่เต็มที่ นะครับเพื่อกดเราไว้แล้วก็เขาจะได้ถีบตัวเองขึ้นไป นะครับเพื่อแย่งกันแปดทีมสุดท้ายเพราะว่าดูเส้นทางของการแข่งขันเนี่ย แปดทีมสุดท้ายเนี่ยทีมที่แปดอันดับแปดที่แย่งกันอยู่เนี่ยบี้กันมันมากนะครับมีหนึ่งไทยนะครับที่อยู่คะแนนมากสุดเนี่ยนะครับสองแคนาดา นะครับสามโปแลนด์ นะครับสี่โดมินิกัน นะครับสี่ประเทศเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะเบียดเข้าอันดับสามเอ้ยอันดับแปดนะครับแย่งกับไทยเราพูดง่ายๆนะครับฉะนั้นถ้าวันนี้ไทยเราชนะโดมินิกันคะแนนเราจะพุ่งพรวดไปอยู่อันดับห้า นะครับแล้วก็สองแมตช์ที่เหลือที่เราเจอบราซิลกับอิตาลีเนี่ยเราก็ไปไป ถ้าเราชนะอีกสมมติว่าไปพลิกชนะบราซิลหรืออิตาลีได้เนี่ย หลังจากชนะโดมินิกันได้เนี่ยเราเข้ารอบเลยไม่ต้องไปแข่งใครอันนี้เขาเรียกแข่งกับตัวเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูนะครับเช่น วันนี้หลังเราแข่งจบเนี่ย เราต้องไปดูคู่ของ จีนกับโปแลนด์นะครับเพราะโปแลนด์เนี่ยอยู่อันดับสิบนะครับมีสิบเอ็ดคะแนนเนี่ยนะครับเขาก็พยายามที่จะไล่บี้เราเนี่ย ถ้าวันนี้เราสมมุติเราชนะโดมินิกัน สามศูนย์ สมมุตินะครับแล้วก็โปแลนด์ไปแพ้จีน ศูนย์สาม หรือ หนึ่งสาม อย่างเงี้ย โอกาสโปแลนด์จะหลุดไปทันทีนะครับและในขณะเดียวกันก็ต้องไปลุ้นให้ ให้แคนาดากับเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับเนเธอร์แลนด์เมื่อคืนนี่พลิกชนะญี่ปุ่น ปิดสถิติญี่ปุ่นที่ไม่เคยแพ้ใครแปดแมตช์เนี่ย นะครับสองสนามมาแพ้ ให้กับอัศวินสีส้มสาวเนเธอร์แลนด์ไป นะครับสามต่อสองเซตสุดมันมากนะครับแล้วก็ทำให้ญี่ปุ่นหยุดสถิติไม่แพ้ไม่ไม่แพ้ใครเนี่ยมาพ่ายเกมแรกนะครับก็หวังว่าเนเธอร์แลนด์จะ บี้สาวแคนาดา นะครับถ้าเนเธอร์แลนด์ชนะแคนาดาได้ สามศูนย์ สามหนึ่ง นะครับโอกาสคู่แข่งของเราเนี่ยจะแทบจะหายไปจากตารางเลย นะครับเราจะแข่งกับตัวเองแล้วต่อไปนะครับไม่ต้องไปกังวลข้างหน้าข้างหลังแล้วนะครับเราจะแข่งกับตัวเองอย่างเดียวแล้วนะครับฉะนั้นก็ดูคู่ของเราเย็นเนี้ยไทยกับโดมินิกันด้วยในขณะเดียวกันก็ดูคู่ของจีนกับโปแลนด์แข่งหลังจากเรานะครับและก็ต่อจากนั้นก็เนเธอร์แลนด์กับ กับกับแคนาดานะครับก็หวังว่าจีนจะชนะ โปแลนด์ได้นะครับและก็เนเธอร์แลนด์จะชนะ แคนาดาได้ไปลุ้นกันต่อแต่อย่างน้อยอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับอย่างน้อยๆของเราเนี่ย step ที่จะเข้ารอบแปดทีมท้ายวันนี้ต้องต้องสถานเดียวนะครับต้องชนะโดมินิกันซึ่งแน่นอนเราก่อนแข่งเมื่อวานเนี่ยก่อนเราจะลงสนามกับเกาหลีใต้เนี่ย สถิติเราก็เป็นรองแบบนี้แหละนะครับแต่สถิติที่เป็นสถิติของจริงนะ วันวอเวลานอนณวันนี้เนี่ยเราเราไม่กลัวใครอะนะครับโดมินิกันก็ก็สถิติก็ไม่ได้ดีมากนะครับชนะแค่สามแมตช์จากเก้าแมตช์อย่างเงี้ยนะครับเราก็โอกาสชนะเราก็มีสูงเช่นกันนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนไปตั้งแต่แรกนะครับว่าทีมสาวไทยเนี่ยกลับมาเต็ม กลับมากลับมา full team อะนะครับสู้ได้นะครับก็ก็จะช่วยกันต่อทีนี้นะครับเท่าที่ดู ฟอร์มของโดมินิกันเนี่ยนะครับต้องต้องต้องยอมรับว่าหาข้อมูลได้น้อยเมื่อเปรียบเทียบกับ ทีมคู่แข่งอื่นของทีมสาวไทยนะครับแต่ว่าเท่าที่ดู ใน YouTube ลิงก์เก่าๆเนี่ยนะครับจุดแข็งที่เป็นจุดแข็งตายตัวเขานี่มีแน่นอนนะครับความสูงนะครับตบหนักนะครับตบ ตบเด็ดขาดนะครับบล็อกได้นะครับแต่ว่าที่เขาผิดพลาดบ่อยๆก็คือเรื่องของการรับ รับลูกแรกเนี่ยนะครับเขาเขาเขารับไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ความเร็ว ความเร็วที่สู้ไทยไม่ได้แน่นอนนะครับการขุดบอลพวกนี้ผมคิดว่านี่ยังเป็นจุดแข็งของทีมสาวไทย ที่จะขายได้นะครับเราสู้ความสูงไม่ได้แต่ว่าความเหนียวความอึดนะครับแล้วก็เล่นเกมยื้อถ้าจำเป็นเนี่ยแรงไม่ตกขอให้รักษาจุดแข็งของสาวไทยนี้ไว้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าชัยชนะไม่เกินเอื้อมนะครับเพราะถ้าดูสถิติอย่างที่ผมเรียนไปแล้วสถิติณปีนี้เนี่ยเราเหนือกว่าโดมินิกันด้วยซ้ำไปไอ้ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเป็นบทเรียนนะครับมอง ศักยภาพของทีมให้มองวันนี้นะครับเพราะเราก็เป็นทีมชุดใหม่ นะครับมีแผนการเล่นที่อาจจะปรับเปลี่ยนมีกลยุทธ์ปรับปรุงตลอดเวลาที่เป็นจุดแข็งของชุดใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เราตบชนะเกาหลีใต้ชนะจีนได้นะครับได้แต้มอเมริกามานะครับแล้วก็ชนะทีมใหญ่ๆมาเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เราเราเรามีความมั่นใจเหมือนกันว่า จะไม่ทำให้คนไทยผิดหวังถ้าเราชนะวันนี้เนี่ยแน่นอนครับโอกาสที่จะการันตีเข้ารอบแปดทีมเนี่ยเกือบจะ เกือบเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในทัศนะผมนะครับลุ้นสองแมตช์ที่เหลือแค่นั้นเองนะครับก็ ให้กำลังใจกันต่อนะครับแล้วก็หลังแมตช์ก็จะหาโอกาสมาวิเคราะห์แล้วก็ดูเกมที่สามที่สี่ในสนามสามนะครับก่อนจะคัดเลือกแปดทีมสุดท้ายไปสนามสี่และสนามสุดท้ายนะครับวันนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งและก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ